ดีฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูเซิร์ฟ creator Phainon กันครับผม มีใครเฝ้ารอตัวนี้บ้าง ไหนขอเหตุผลหน่อยสิทำไมถึงชื่นชอบตัวละครตัวนี้และอยากได้ตัวละครตัวนี้ อาจจะยังไม่ต้องรีบตอบรีบคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ดูคลิปจบแล้วค่อยคอมเมนต์บอก ส่วนใครที่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ผมอยากรู้เหตุผลของพวกคุณ โอเค คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากเข้าเนื้อหาสำคัญกันแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์ให้กันผมขออวยพรให้คุณดวงดีกับตู้กาชา Phainon และตู้กาชา Fate รวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตู้ rerun ใน patch 3.4 ครับ ขอให้ทองออกไวๆ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณปะรุย stat พื้นฐานของ Phainon ตามภาพนี้เลยนะครับ โบนัสได้ cri rate เยอะมาก 12%และ cri dam ก็เยอะเหมือนกันครับ 37% สกิลเทคนิคของ Phainon ครับ สามารถระเบิดมอนตาม map ได้เลย และเมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะมีการฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนด้วยทำให้เราสามารถ set up combo ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการแจกแต้มให้ 1 แต้มด้วยครับ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บ stack เชื้อไฟให้กับ Phainon ครับ วิธีการเก็บเชื้อไฟขอเพียงแค่ตัวของ Phainon นั้นตกเป็นเป้าหมายไม่ว่าจะเพื่อนโยน buff ไปให้ หรือ heal ให้มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ รวมถึงศัตรูด้วยนะ จะเป็นเป้าเดี่ยวหรือเป้าหมู่ก็ได้ขอแค่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมา เวลาเพื่อนในทีมปล่อย skill ให้ Phainon ก็จะมี cri dam เพิ่มขึ้นด้วยครับ และนอกจากนั้นตัวของ Phainon ยังสามารถเก็บ stack เชื้อไฟให้ไวมากยิ่งขึ้นจากการรับพลังงานมาจากเพื่อนครับ เช่นตัวของซันเดย์ทิ้งหยุนหัวหัวให้พลังงานมา เมื่อมีโล่หรือ heal ก็จะทำ damage แรงขึ้นด้วย หลักๆ คือเราจะเก็บเชื้อไฟให้ถึง 12 หน่วยครับ เมื่อครบ 12 แล้วแปลงร่างได้เลย สามารถเก็บเกินมา 3 ได้นะ ก็คือเก็บไว้ที่ 15 นั่นเองครับ และเมื่อสิ้นสุดการแปลงร่างก็จะได้รับเชื้อไฟเพิ่มอีก 3 หน่วยด้วย เมื่อเข้าสู่การต่อสู้หรือสิ้นสุดการแปลงร่าง ATK ของ Phainon จะเพิ่มขึ้น 50% สามารถทับซ้อนได้ 2 ชั้น แปลว่าตัวเนี้ย ATK เยอะมาก เมื่อเราทำการกดท่าไม้ตายแล้ว buff ทุกอย่างที่เพื่อนเราให้มาจะคงอยู่ที่ตัวของ Phainon หมดเลยครับ และเราจะเห็นว่าเราจะมีจำนวน turn ทั้งหมด 8 turn โจมตี 7 turn และระเบิดเพื่อกลับร่างอีก 1 turn ครับ ในโหมดท่าไม้ตาย ปุ่มการใช้งานจะมีทั้งหมด 3 ปุ่มครับ ปุ่ม Q มันจะเป็นการเอาดาบไปแทงหน้ามอน คุณจะได้ stack อุกกาบาตมา 2 stack และปุ่ม W มันคือการตั้งการ์ดเร่ง action มอนขึ้นมาตีเลย แล้วก็เคาน์เตอร์กลับไป คุณจะได้ stack อุกกาบาตจากจำนวนมอนที่มีในสนาม หลักๆ เราจะใช้ Q กับ W เนี่ยในการเก็บ stack และทีนี้ stack มันสามารถเก็บได้สูงสุด 7 ครับ ถ้าคุณใช้ 2 stack มันจะเป็นอุกกาบาตลูกเล็ก ถ้าคุณใช้ 4 stack มันจะเป็นอุกกาบาตลูกใหญ่แรงมากที่สุดเลย ให้ดูโหมดเคาน์เตอร์ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่0 stack พอผมกดปุ่ม W ปุ๊บ มันเด้งมาเป็น 5 stack เลย เพราะมันอิงจากมอนในสนาม และโหมดนี้ถ้ายิ่งโดนมอนตีเยอะมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งมีการ stack เก็บไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ และไอตอนสวนโต้กลับอ่ะ มันจะแรงตามการโดนตีนั่นเอง อ้างอิงจากจำนวนมอนที่ Phainon เร่ง action มาให้ตีเขานะฮะ เดี๋ยวไปดู gameplay เต็มๆ และจะเข้าใจมากขึ้น แวะดู E กันหน่อยครับ ความเร็วพื้นฐานของ Phainon จะเพิ่มขึ้น และศัตรูทุกๆ 1 ตัวที่ถูกกำจัดฮะ ก็จะไปเพิ่มความเร็วพื้นฐานตรงนี้อีก มันทำให้ Phainon ได้ turn ไวขึ้น หรือใช้ turn แบบไม่สิ้นเปลืองนั่นเองครับ E1 นี้น่าจะเก่งใน fiction นะ เมื่อปล่อยท่าไม้ตายก็จะมีการ buff cri dam ให้กับตัวเอง และ E2 ครับนี่คือจุด peak เลยฮะ ทะลวงความต้านทานกายภาพเพิ่มขึ้น 20%และเมื่อใช้อุกกาบาต1ครั้งครับ คุณจะได้รับ turn เพิ่ม ประเด็นคือ damage อุกกาบาตมันก็แรงไง และได้ turn เพิ่มอีกนะ มันก็แรงมากยิ่งขึ้นไปอีกอะ damage รวมของ Phainon เมื่อถึง E2 E4 เคาน์เตอร์กลับแรงขึ้นครับ ส่วน E6 oh my god คุณอยู่ในโหมดท่าไม้ตายยาวๆได้เลยครับผม และนอกจากนั้นยังมี True Damage ให้ 36%ซึ่งมันจะไปโดนตัวมอนที่มี HP สูงสุดครับ โหใครที่แบบอยากเป็น solo player ที่แท้ true อะ <laughs> เล่นคนเดียวยาวๆๆๆแปลงร่างอยู่งั้นนะก็ E6 เลยนะ <laughs> และ damage ก็น่าจะเวอร์มากๆด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นตัวละครกันครับ จากที่ผม test มาแนะนำว่าทำ cri rate ให้ใกล้เคียง 100 มากที่สุดครับ ถ้าเราเล่นกับ Sunday มี buff 20 เราก็ทำไว้ที่ 80 ครับ เล่นกับ MC มี buff 10 เราก็ทำไว้ประมาณสัก 90 ครับ คือตัวของ Phainon นะ cri damage มันมีเยอะแล้ว มันมีจากเซต มันมีจากการ buff ตัวเอง ผมก็เลยแนะนำว่าเน้น cri rate ไว้ก่อนนะครับ เพราะอุกกาบาตลอง test ละตอนไม่ติด cri นี่โคตรเบาเลย ส่วน LC ประจำตัวครับ ให้ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้นทำ damage ไม่สนป้องกันของมอน และนอกจากนั้นสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้ด้วย เนื่องจากมันเพิ่มความเร็วพื้นฐานนะอันนี้ก็เลยจะทำให้ตัวของ Phainon เนี่ยทำ cycle ได้ดีขึ้นครับผมเดี๋ยวไปดูตอน test เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเทียบระหว่างมีประจำตัวกับไม่มีประจำตัวให้อยู่ครับ ส่วนเซตเลือกใช้เป็นประจำตัวเลย ผมเล่น relic อยู่ที่ 28 sup ครับผม เราจะเน้น cri เป็นหลักเลยนะ เพราะ ATK เขามีเพิ่มตัวเองเยอะแล้วครับ เสื้ออัตรา cri แล้วก็ออฟรองหาพวก cri เหมือนกันครับ รองเท้า ATK ลูกแก้วกายภาพ ส่วนสร้อยก็ใช้เป็น ATK ครับ ใช้เป็นเซตใหม่เลยนะ ตัวของ Phainon แล้วก็จักรวาลประดับก็เป็นเซตใหม่ด้วยครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ test ที่กลุ่มดาว E0 ครับ ตัวละครในทีม จากที่ test มานะครับ Sunday Speed จะอยู่ที่ 161 ครับ แล้วก็ฟื้นฟูอยู่ที่ 119 อันนี้ test เป็น LC ประจำตัว เดี๋ยวมี test แบบไม่ใช้ LC ประจำตัวให้ครับ ใช้เป็นเซตประจำตัวเหมือนกัน แล้วก็ใส่เสื้อเป็น crit dam นะครับ รองเท้าความเร็ว ลูกแก้ว HP ใส่สร้อยเป็นฟื้นฟูพลังงานครับ ผมเลือกใช้เป็นประดับโลก 7 นะ เพราะว่ามันมีการ buff cri ให้ครับ ตัวของ Phainon นะ ATK เยอะแล้วก็เลยอยากได้ buff cri มากกว่า โบเนียทำความเร็วไว้ที่ 160 ครับ ผมใส่เป็น LC ยูกง แล้วก็ใส่เป็นวันแวกครับผม หลักๆโบเนียเอา speed ให้ถึงประมาณช่วง 160 ก่อนครับ และตัว heal ผมเลือกใช้เป็นน้องหัวหัว speed ก็ให้ 160 up ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี LC ชิ้นใหม่มันสามารถ buff ให้กับตัว Phainon ได้ด้วย ทีนี้เซตผมเลือกใช้เป็นเซต heal เลย แล้วก็ประดับใช้เป็นโลก 7 ครับผม เสื้อเป็นโบนัสรักษารองเท้าความเร็วลูกแก้ว HP ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานครับ E0 ผมจะเริ่ม test Phainon จากจำนวน 5 cost ครับ และเดี๋ยวผมจะลดจำนวน cost ลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นทีมฟรีครับ โอเค ก็ไอเดียการเล่นนะครับ โบเนียเปิดมาตีปกติก่อนเพราะว่าเราใส่วันแวกเดี๋ยวเราจะให้โบเนียรอดึง แล้วก็รอ buff Phainon ตอนแปลงร่างทีเดียวครับ ระหว่างนี้ซันเดย์ก็ทำการฟื้นพลังงานไปที่ Phainon ครับ และโยน buff ไปด้วยลองสังเกตว่า โอ้โห ชาร์จของ Phainon นะครับ มาครึ่งหนึ่งแล้ว และอันนี้ผมกดท่าไม้ตายของโบเนียไปเลย เพราะว่ามีหัวหัวช่วย boost พลังงานเดี๋ยวมันวนได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ลองสังเกตดูหัวหัวกดทั้ง skill E และท่าไม้ตาย stack ของ Phainon เด้งขึ้นหมดเลยครับ และเมื่อ Phainon ตีก็จะได้2 stack เชื้อไฟมา หลังจากนั้นเมื่อถึง turn ของโบเนียครับ เราจะให้ตัวของ Phainon เตรียมแปลงร่างแล้ว สามารถเก็บได้สูงสุด 15 เนาะโอเค เราเก็บไปครับ และทำการแปลงร่างเลย ทีนี้หลังจากแปลงร่างมันจะมีสูตรการตบฮูเล่อยู่ครับ ให้เรากด W หลังจากนั้นตัวของ Phainon จะเร่ง action มอนให้มาตีนะครับ แล้วก็เก็บ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวรอสวนทีเดียวครับ อ่ะโอเค มาตีมาใกล้ครบยัง ตอนนี้มี 7อ่ะตอนนี้มี 8 ครับ สวนไป ปับ 900,000เนาะ และหลังจากนั้นครับ ให้กด skill E ครับ จะเป็นอุกกาบาตลูกใหญ่ เพื่อนๆเรียง skill ตามผมได้เลยนะ เพราะว่าผม test มาแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ damage ของ Phainon น่ะมันจบมอนได้พอดีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการกด Q นะครับ เพื่อทำการแทงหน้ามอนไป ก็คือ Q 2 รอบเนาะ เมื่อถึงฮูเล่ครับ จะมี pattern combo แบบนี้ ให้ตัวของ Phainon กด skill E และหลังจากนั้นอุกกาบาตมันจะบึ้มใส่ฮูเล่ครับปึ้ม โอ้โห เกือบครึ่งหลอด และเรากด Q เพื่อเติม stack อุกกาบาตครับปึ๊บเติมมา 2 ทีนี้จะได้ E มา ก็กด E ครับ การเจอฮูเล่คือ E Q E นะ หลังจากนั้นฮูเล่เข้าสู่ phase 2ครับ oh my god เร็วมาก ถือว่าแรงแบบโคตรแรงเลยนะ และเมื่อถึง turn ที่ 8 ครับ Phainon ก็จะบึ้ม ใส่มอนไปครับ แล้วทีนี้ลองสังเกตว่าเลือดของฮูเล่ใกล้จะถึงครึ่งหลอดแล้ว ในจังหวะนี้เราสามารถที่จะให้ Phainon เติม stack จากเพื่อนๆ และแปลงร่างอีกรอบหนึ่งฮูเล่ก็จะตายพอดีเลยครับ คือเพื่อนๆสามารถใช้ pattern combo ที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้ได้เลยนะ เมื่อเพื่อนๆจะเล่น Phainon มาชนกับฮูเล่ครับ เพราะผมลอง test มาหลายรอบแล้วว่า combo เนี้ยมันสามารถที่จะเล่นได้กับหลายๆทีมเลย โอเค ทีนี้ครับหัวครับเติม stack ให้กับ Phainon ครับ ลองสังเกตว่าทีมที่สามารถกด skill ให้มันเป็นเป้าหมายใส่ Phainon ได้ หรือมอนเล็งตัวในทีมของเรานะครับเป็นเป้าหมายแล้วมันโดน Phainon ด้วยเนี่ย stack ก็จะเด้งไวแล้วก็วน combo กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการแปลงร่างครับหลังจากนั้นกด skill E ไปแล้วก็กดท่าไม้ตายได้เลย ทีนี้เราก็จะทุ่มอุกกาบาตลูกใหญ่ครับที่ใช้เป็น4 stack และฮูเร่ก็จะตายเลย เอาจริงนะมันแรงแบบมันแรงมากๆเลยนะครับ คือไอ้อุกกาบาตเนี่ยมันสุ่มก็จริงเวลามันมีมอนเยอะใช่ปะแต่เวลามันเหลือมอนแค่ตัวเดียวอ่ะมันตกลงหัวตัวเดียวหมดเลยนะครับ โอ้โห ถ้าใน ID ของเพื่อนๆไม่มีหัวหัว สามารถเปลี่ยนมาเป็นตัวละคร 4 ดาวทิงหยุนได้ครับ ซึ่งเราจะปั้นความเร็วไว้ประมาณช่วง 160 กว่าๆครับ ใช้เป็นเซตเดียวกับซันเดย์เลย และผมจะเน้นไปที่ค่า def กับ HP นะ เพราะฮูเล่ตีแรงครับ เนื่องจากเราไม่มีตัว heal อ่ะ ทีมสามารถตุยได้ตลอดเวลาเลย คือ Phainon นะไม่ตุยหรอกแต่เพื่อนจะไปก่อนครับ ผมเลยใช้เป็น ลูกแก้ว def นั่นเองครับ แล้วก็ใส่สร้อยฟื้นฟูพลังงาน วิธีการ set up combo จะเป็นแบบนี้ครับ เริ่มต้น turn มาตัวของทิงหยุนกดท่าไม้ตายโยนไปที่ Phainon ได้เลย stack ของ Phainon ก็จะเด้งขึ้นมา กด E stack Phainon ก็จะเด้งขึ้นอีกครับ โบเนียตีปกติครับ เพราะว่าเราเล่นเป็น one whack นะ เดี๋ยวเราจะรอให้โบเนียดึงตอนแปลงร่างทีเดียวซันเดย์ทำการโยน buff ให้กับ Phainon ครับ buff cri buff ทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อม Phainon เก็บ stack มา และเดี๋ยวรอให้โบเนียเป็นคนดึง Phainon มาแล้วแปลงร่าง การ set up แบบนี้ต้องจบด้วยโบรเนียเท่านั้นนะ จบในที่นี้คือก่อน Phainon จะแปลงร่างครับ เพราะว่าเราจะให้ Phainon เนี่ยคง buff ของโบเนียและคง buff ของเพื่อนๆไว้ หลังจากนั้นเมื่อเราคง buff ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมครับ Phainon กด skill E ไปปุ๊บ แล้วก็ทำการแปลงร่าง ทีนี้ใช้ concept เดียวเหมือนกับการเล่นหัวหัวเลยครับ มอน wave แรกให้ใช้เป็น W E Q Q เมื่อถึงฮูเล่ให้ใช้เป็น E Q E ครับฮูเล่จะตายพอดี จากการที่เราจบ combo และมีบึ้มแถมด้วย ทีเนี้ยไอช็อตตรงเนี้ยคือช็อตวัดใจแล้วครับ วัดใจยังไง บางคนเล่นตามผมอาจจะรอด บางคนเล่นตามผมอาจจะไม่รอด ถ้าเป็นหัวหัวเป็นตัว heal เรารอดอยู่แล้ว โอเคไหมเพราะว่ามีตัวคอยพยุงให้ แต่นี่เราไม่มีตัว heal ครับ เรามีโอกาสที่จะโดนฮูเล่ตบตายได้ทุกเมื่อ คุณก็น่าจะรู้ว่าฮูเล่มันตีแรงแค่ไหนครับ ผมก็เลยใส่ def ใส่ HP อัดแน่นๆ มาให้กับตัวของทิงหยุนเนี่ยแหละ โอเค ผมก็เลยกะจังหวะให้ตัวของทิงหยุนนะครับ ได้กดแดนแดนเพื่อดึงเพื่อนๆขึ้นมา พอเราได้ set up combo ก่อนก็เลยได้แปลงร่างก่อนที่ฮูเล่จะตบเราตายครับ หลังจากนั้นก็จะทำการกด combo W ครับผมเพื่อเก็บเป็น 3 ชาร์จ แล้วก็ให้มอนเนี่ยมันมาตีเราแต่เดี๋ยวฮูเล่มาจัดการลูกน้องอยู่แล้วไม่เป็นไรครับเราก็ทำการตีตรงนี้ไปเลยปั๊บโอเคและเราจะเหลือ skill E ครับ skill E ก็จะทำการปิดเกมได้พอดีผมต้องพูดตรงๆและยอมรับตรงๆนะครับว่าการใช้ทิงหยุนนั้นมันมีความเสี่ยงอยู่นะถ้าใครมีหัวหัวก็ใช้หัวไปเลยก็ได้ครับเพราะหัวก็ปั่น stack ให้กับ Phainon ได้ไวแต่ถ้าเกิดใครไม่มีหัวหัวก็ต้องใช้วิธีนี้แหละหรืออีกหนึ่งวิธีถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสี่ยงเกินไปแล้วถ้าเกิด damage เราไม่พอไม่ไหวยังปั้นตัวไม่เสร็จอาจจะมีโอกาสตายสูงก็สามารถใช้ลุงกันมาก่อนก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าลุงกันก็สามารถเติม stack เติมชาร์จให้กับ Phainon ได้นะผมอัด def อัด HP เยอะๆเลยเพราะกลัวตุยมาลุยกันจะรอดหรือเปล่าก็ให้ดวงตัดสิน <laughs> คือถ้าเป็นหัวหัวยืนชนได้ชัวร์ๆนะฮะแต่พอเป็นลุงกันนี่ผมก็ต้องวัดใจเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับโบเนียยิงปกติไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปรอ turn ด้านล่างนะครับเพื่อรอดึงซันเดย์จริงๆต้องกดท่าไม่ตายใน turn อันนี้ผมมือลั่นครับโอเคลุงกันกด skill E เพื่อเติมชาร์จไปซันเดย์ดึง Phainon มาแล้วก็ทำการเก็บ stack ครับเชื้อไฟหลังจากนั้นมอนมันจะลดเลือดเราผมกันไว้ก่อนเดี๋ยวเลือดจะน้อยเกินไปตอนเจอฮูเล่ครับหมายถึงว่าเพื่อนๆในทีมของเรานะผมก็เลยฮิวไว้ก่อนครับแล้วให้ตัวของลุงกันเติมชาร์จไปที่ตัวของ Phainon ครับเมื่อถึง turn โบเนียกดท่าไม้ตายเพื่อทำการ buff ครับผมหลังจากนั้นโบเนียดึง Phainon มาท่าไม้ตายก็จะเต็มและ Phainon ก็จะเก็บ buff ทั้งหมดไว้เพื่อทำการแปลงร่างหลักๆทีมอื่นๆผมก็ set up ประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็คือแปลงร่างช้าไปก็ไม่ดีไงเดี๋ยว cycle มันจะแบบตกไปข้างล่างอ่ะโอเคแล้วเราก็จะทำ combo เดิมเลยนะครับก็คือ W เพื่อดึงมอนเข้ามาให้ตีเราก่อนครับและให้ตัวของ Phainon ทำการสวนไปนี่โหอลังมากครับปั๊บ1ล้าน damage แล้วก็กด skill E ครับโยนอุกกาบาตลูกใหญ่ผมไม่ค่อยใช้อุกกาบาตลูกเล็กนะเพราะมันไม่แรงอ่ะอันนี้คือลงมาแล้วนะครับแล้วก็จ้วงไปกด Q 2รอบครับผมตีมาตีมาลด def ตัวเองไปสวยงามตีมาเลยตีมาเลยแล้วก็กด Q รอบที่2ครับก็จะกลายเป็น combo เหมือนกับทีมก่อนๆหน้านี้แหละเพียงแค่เราเปลี่ยนตัว heal เป็นลุงกันครับหลังจากนั้นเมื่อเจอฮูเล่ครับ combo ก็จะกลายเป็น E Q และก็ E นะครับฮูเล่เลือดลดเกือบครึ่งหลอดเราจิ้มไปปุ๊บเลือดประมาณครึ่งหลอดพอประมาณครึ่งหลอดกดอุกกาบาตปุ๊บตัวแตกครับพอตัวแตกฮูเล่ก็จะโดนเราระเบิดจากการกลับคืนสู่ร่างเดิมอีกทีหนึ่งครับบึ้มเกือบครึ่งหลอดโอ้โหแรงแรงจัดเลยและช็อตนี้เนื่องจากผมฮิวมาไว้ก่อนแล้วนะครับก็เลยมีเลือดให้รับฮูเล่ถ้าเกิดไม่ได้ฮิวไว้ก่อนเนี่ยบอกเลยว่าแตกได้นั่นไงพูดเดี๋ยวไม่ทันขาดคำเลย <laughs> มันโถมโอ้โหแล้วมันทำ turn โบเนียตกไปแล้วนะอุ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห <laughs> เดี๋ยวโอ้โหโบเดียเลือดแดงซันเดย์ก็เลือดแดงครับฮิวก่อนครับเพื่อความสบายใจในชีวีครับผม มันหวาดเสียวมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยมันตีแรงอ่ะครับผม อยู่ดีๆที่แบบไม่ทันระวังนี่วูบได้เลยเนี่ยหลังจากนั้นครับซันเดย์ดึงมาครับผมเพราะว่าเราเล่นความเร็วเป็น160เนาะมันก็จะพอดี turn ตรงนี้พอดีครับ แล้วก็ให้ตัวของซันเดย์ครับเอ้ยไม่ใช่ซันเดย์ดิ <laughs> ให้ตัวของ Phainon ที่ถูกซันเดย์ดึงมากด E แล้วกดท่าไม้ตายแปลงร่างครับมันก็จะเป็น combo เหมือนกับทีมก่อนหน้านี้แหละเพียงแค่เราเปลี่ยนหัวไปเป็นทิงหยุนเปลี่ยนทิงหยุนมาเป็นลุงกันครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการทุ่มอุกกาบาตทั้งหมดที่เรามี ลงสู่หัวฮูเล่เลยโอ้โหอลังมาก โอ้โหไม่ได้แค่แบบความอลังแต่มันคือความแรงด้วยครับโป้ง 1,200,000 ล่วงเลยครับ โอ้ my god นี่ Phainon 28 sub มาเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเกิด relic สวยๆอลังการกว่านี้มันจะแรงขนาดไหนวะแล้วทีมฟรี LC ฟรีล่ะเป็นยังไงบ้างรอดไหมมาลองกันดูครับ LC ล้านเฮอร์ต้าฮะแล้วก็ใช้ตัว MC มาแทน Sunday ครับผมหลักๆก็เน้น speed ประมาณช่วง160นะครับอันนี้ผมใช้เป็น LC เฮอร์ต้าหรือเพื่อนๆจะใช้ LC เป็นรูปหน้า Phainon ก็ได้ส่วนเลือกเซตอะผมลอง test มาแล้วนะได้ผลลัพธ์พอๆกันเลยถ้าเล่นเป็นทีมสายฟรีประมาณนี้นะครับไม่ว่าคุณจะใส่เซตลมหรือยำ2 speed หรือยังไงก็ตามนะฮะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับผมมาลุย let's go ครับผม สตาร์ทมาก็จะเริ่มจากที่หยุนเหมือนเดิมครับโยนท่าไม้ตายไป MC เรียกมีมี่มาทิ้งหยุนก็โยน buff ไปให้กับ Phainon ครับในช่วงแรกอ่ะเราจะเก็บเชื้อไฟให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่าเก็บช้าเกินไปนะเพราะว่ายิ่งเก็บช้าเนี่ย Phainon ก็จะยิ่ง damage ช้าด้วยนะครับแต่เก็บเร็วไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเก็บเร็วไปบางทีเราใช้มอนตีไม่คุ้มอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดมอนล็อกเป้าใช่ไหมครับไปตี Phainon มันก็จะได้ stack เพิ่มด้วยสะสมไว้ด้วยครับ โอเคตอนเริ่มต้น turn มาหลังจากแปลงร่างนะผมก็ทำการกด W คือเทคนิคหลักๆที่ผมเล่นอะตอนมอนเยอะผมจะกด W ตอนมอนน้อยประมาณสัก2ตัวผมจะกด skill ตัวอะไรนะตัว Q <laughs> โทษที ตัว Q เพื่อแทงหน้ามอนครับแล้วพอมีอุกกาบาตก็ค่อยโยนอุกกาบาตครับคือจะดูจังหวะ เพื่อนๆต้องลองเล่นแล้วเดี๋ยวมันจะเคยชินไปเองครับตอนที่ผมเล่นแรกๆผมก็งงเหมือนกันนะเอ้าแล้วเราจะกด skill ไหนก่อนวะเอ้ยแล้วเรากดอันนี้ก่อนเอ้าอุกกาบาตหมดไม่มีอุกกาบาตใช้ <laughs> ก็มีแบบนี้เหมือนกันครับ พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเคยชินครับผมโอเคก็ถือว่า damage ทีมสายฟรีก็ไม่แย่นะครับนี่เรามาถึงฮูเล่กันแล้วและเดี๋ยวมาสรุปภาพรวมกันเลยดีกว่าครับว่า ถือว่าโอเคไหมแล้วผ่านหรือเปล่าสำหรับผมนะนี่ครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับใช้ไป3 cycle ทีมฟรี LC ฟรีถือว่าไม่แย่นะ กับ MOC ล่าสุดที่ฮูเล่ถึกขนาดนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ทีมฟรี work ไหม สรุปภาพรวมของ Phainon ก็คือ เขาอยากได้ตัวปั่น stack เชื้อไฟไวๆอ่ะ อย่างซันเดย์ที่มีทั้งการล็อกเป้าไปหา Phainon แล้วก็มีทั้งการฟื้นพลังงานก็จะไปเร่ง stack เชื้อไฟได้ไว หรือการเล่นกับโบรเนีย หรือการเล่นกับทิงหยุน หรือ MC ตัวอะไรประมาณเนี้ยครับ ที่จริงตัวอื่นน่ะที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ บางคนอาจจะแบบเอาแมวมาแทนตำแหน่ง heal ก็ได้นะครับ หรือคุณจะใช้โรบินมายกตัวของโบเนีย ตัวของซันเดย์อีกรอบนึง หรือบางคนจะใช้เป็นฮานาบิก็ได้เหมือนกัน อย่างเงี้ยก็คือมันสามารถที่จะพลิกแพลงได้หมดเลย อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหน และทั้งหมดนี้คือข้อมูลคร่าวๆของ Phainon ครับ ให้คุณได้รู้คอนเซปต์ไปก่อน ให้คุณได้รู้วิธีเล่นไปก่อน และเดี๋ยวไกด์ฉบับเต็ม การเปรียบเทียบทีม การเปรียบเทียบ LC ภาพรวมทั้งหมดการคำนวณเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมสรุปมาให้ เนื่องจากตอนนี้สรุปไม่ทันครับ เพราะว่าผม test ใน CE ทั้งหมด 7 ตัวละครเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องมีลงตัวละครที่กำลัง buff มาอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะมี Fate มาอีกนะครับ ก็เลยเฉลี่ยเวลาไปลงคอนเทนต์อื่นๆด้วยครับ เอางี้ใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย เช่นอยากเห็นเล่นกับทีมอะไร หรืออยากให้ test อะไร คอมเมนต์กันเข้ามา และสุดท้ายนี้ก่อนที่ผมจะปิดคลิปคุณตอบได้แล้วหรือยัง ว่าทำไมคุณถึงชื่นชอบ Phainon ชอบเพราะอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ วันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย